You are listening to Shortcut MBA Podcast วิชาธุรกิจนอกห้องเรียน สรุปโดยครูเนย Passion to Win 12 หลักการทำงานของ Agile มีอะไรบ้าง วันนี้เนยมีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟัง 12 หลักการทำงานของ Agile นะคะ เนยขอทบทวนกันนิดนึงค่ะ ว่า Agile นะคะก็คือแนวคิดในการทำงานที่เน้นผลลัพธ์มากกว่าขั้นตอน ซึ่งเขาเนี่ยจะมี 4 core value ที่เนยพูดไปใน EP แรกนะคะ ก็คือการให้ความสำคัญกับคน มีการปฏิสัมพันธ์กันนะคะ มากกว่าขั้นตอนแล้วก็เครื่องมือ อันที่ 2 ก็คือให้ความสำคัญกับซอฟต์แวร์ที่นำไปใช้งานได้จริง มากกว่าเอกสารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ 3. ให้ความสำคัญกับการร่วมมือการทำงานกับลูกค้ามากกว่าการต่อรองให้เป็นไปตามสัญญา และข้อ 4 ก็คือการตอบรับการเปลี่ยนแปลงมากกว่าการทำตามแผนที่วางไว้แบบเป๊ะๆนะคะ และนี่นะคะก็คือ 4 core value ของ Agile นะ ถ้าทุกคนพอจำได้แล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยววันนี้เนยจะไปพูดแตกเรื่องของแล้วไอ้เจ้า 4 core value ที่บอกเนี่ยค่ะ เขาเนี่ยแตกออกมาเป็น 12 หลักนะคะ เป็น principle ของ Agile เลยจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันค่ะ ข้อแรก customer satisfaction ก็คือการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า 2. Delivery frequent นะคะ ก็คือการส่งมอบอย่างต่อเนื่องนั่นเอง 3. มี working software เป็นตัววัดผล working software ก็คือเป็นซอฟต์แวร์นะคะที่สามารถใช้งานได้ค่ะ ถ้าเป็นภาษาของ design thinking นะคะ เขาจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นตัว prototype นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการที่ developer เขาได้ผลิตตัวซอฟต์แวร์มา ที่สำหรับใช้งานได้จริง แต่อาจจะไม่ใช่เป็นซอฟต์แวร์ที่ perfect เป๊ะๆเหมือนการทำงานแบบ waterfall นะคะ 4 ก็คือการใช้ความเร็วคงที่ในระดับที่เท่าเดิม ก็คือทำยังไงก็ได้ที่อาจจะยอมช้าในช่วงแรกนะคะ แต่จะได้ไม่เสียเวลาที่จะทำอะไรโดยไม่ได้ให้คุณค่าอย่างแท้จริงนั่นเอง ข้อที่ 5 คือเน้นเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะ อย่างเช่นตัวแทนของ Business นะคะ กับตัวแทนของ Developer เนี่ยก็มาทำงานร่วมกันนะคะ หรือว่ามีการคุยกันติดต่อกันนะคะ มีการประชุมกันที่เรียกว่า Daily Scrum นั่นเอง ข้อที่ 6 เราจะเน้นในเรื่องของการ face to face ค่ะ การเจอหน้ากัน การคุยกันนะคะ เพื่ออธิบายค่ะ ข้อ 7 คือการ self organization ค่ะ ก็คือในทีมเนี่ยค่ะ สามารถที่จะจัดการได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีการช่วยกันทำงานได้นะคะ ใครไม่อยู่ก็มีการทำหน้าที่แทนกันได้ แล้วก็ไม่ได้มีหัวหน้า ไม่ได้มีลูกน้องนะคะ ถือว่าเป็นวิธีการทำงานที่เรียกว่า self organization นั่นเองที่ ทุกคนเนี่ยนะคะเข้าถึงกันได้แล้วก็ไม่มีตัวกำแพงไซโลนั่นเองค่ะ และข้อที่ 8 ก็คือเรื่องของ motivate team ค่ะ การทำงานแบบ Agile เขาไม่ได้มองคนเป็นแรงงานนะคะ แต่ว่าเขาเน้นในเรื่องของตัวบุคคลเนี่ยค่ะ ที่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะมีการกระตุ้นนะคะ ส่งเสริมให้แรงบันดาลใจนะคะ มีการ build workplace แล้วก็ environment ที่ดีนะคะ เนยเชื่อว่าถ้าสมมุติว่า environment เนาะหรือว่าสิ่งแวดล้อมในการทำงานดีค่ะ คนที่เขาอยู่ใน environment ในการทำงานที่ดีก็จะอยากทำงานมากขึ้น ข้อ 9 reflect and adjust ก็คือการสะท้อนปัญหาต่างๆออกมานะคะ มีการ reflect กันมีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขอยู่เสมอนั่นเอง ข้อที่ 10 ก็คือเรื่องของ Good Design ค่ะ ช่วยปรับเปลี่ยน Product ได้ง่ายขึ้น ไม่มี Legacy นะคะ หรือว่าแบบพวกโค้ดในตำนานหรืออย่างสมัยก่อนอะที่เวลา IT อาจจะเขียนเป็นโค้ดที่แบบไม่มีใครเข้าใจได้นะคะ นั่นแหละมันก็เลยเกิดพวก Legacy ขึ้นมานะคะ ดังนั้นรูปแบบของ Agile เนี่ยนะคะ ก็คือการทำให้มันเป็น Good Design ค่ะ มี Standard ของโค้ดที่ใครเข้ามาอ่านก็เข้าใจได้เลยนะคะ ข้อที่ 11 นะคะ ก็คือ Simplicity ค่ะ ก็คือทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของตัว mock up ที่ทำขึ้นมาก็ให้มันดูง่ายนะคะ หรือว่าการสื่อสารกันนะคะ ก็ให้มีความง่ายต่อการเข้าใจนั่นเอง และข้อ 12 ก็คือ welcome to change ค่ะ เราจะเอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้จะต่างกับการทำงานแบบเดิมๆ ที่จะเน้นในเรื่องของการทำ document เยอะๆนะคะ แล้วก็วางแผนไว้อย่างชัดเจน แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ยากนั่นเอง และนี่ก็คือ 12 principle ของหลักการทำงานของ Agile นะคะ ถามว่าแล้วเราจะเอาไปใช้ได้ยังไงนะคะสำหรับตัวเนยนะ เนยมองว่าไอ้เจ้าตัว 12 principle ของ Agile เนี่ยค่ะ เขาเนี่ยจะมีการแบ่งเป็นคอนเซปต์หลักๆเลย อันแรกเนี่ยคือเรื่องของการ regular delivery software คือการส่งมอบซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมอ อันที่2เนี่ย Agile เขาจะเน้นในเรื่องของทีม communication เนาะก็คือการสื่อสารของทีมนะคะ และอันที่ 3 นะคะก็คือการเน้นเรื่องของ excellence in design ค่ะทำยังไงก็ได้ให้ง่ายนะคะ เหมือนการที่เราออกแบบดีไซน์ให้ลูกค้าใช้งานง่ายนะคะ หรือว่าการพูดการสื่อสารกันก็ง่ายด้วย สิ่งนี้แหละค่ะที่เนยคิดว่าเราสามารถที่จะเอาหลักของ Agile มาใช้ได้จริงๆนะคะ อย่างสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ในองค์กรที่ใหญ่เนาะอาจจะลองไปปรึกษาหัวหน้านะคะว่าเอ้ยถ้าสมมติเราจะเอาตัวหลักการทำงานของ Agile เนี่ยมาใช้เนี่ยสามารถทำได้ไหมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในมุมมองของเนยเนยคิดว่าทำได้นะคะ แต่ว่าอยู่ที่ ระดับ หัวหน้าหรือผู้บริหารว่าเขาจะ open เปิดรับในรูปแบบนี้มากเท่าไหร่นะคะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัว mindset ของตัวพนักงานเองนะคะว่า capacity หรือว่าตัวพนักงานเนี่ยค่ะเขาเอื้อต่อการมีความคิดแบบมี Agile mindset ไหมนะคะ ถ้าสำหรับคนที่มี Agile mindset อยู่แล้วนะคะ แล้วก็พนักงานเนี่ยมีความพร้อมนะคะ เนยเชื่อว่าในองค์กรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใหญ่ๆนะคะ ก็สามารถที่จะเอาหลักการทำงานของ Agile นี้นะคะ ไปใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับตัวเนยนะคะ ในฐานะที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ จะเอาตัว Agile มาทำงาน เอามาใช้ได้ยังไงเนาะ เนยชอบข้อนี้ค่ะ เนยชอบข้อที่เน้นคุยกันต่อหน้านะคะ เนยคิดว่าอย่างปกติแล้วนะคะ การทำงานในช่วงของ work from home หรือว่าการที่เราอยู่ใน social distance ที่แบบต้องมีระยะห่างในการเจอกันหรือการคุยกันค่ะ เนยคิดว่าตอนนี้ถ้าเราเจอหน้ากันไม่ได้นะคะ เรามีวิธีที่จะ conference call โดยการเห็นหน้าได้ หรือว่าเป็นลักษณะของการโทรคุยกันนะคะ เนยคิดว่าเครื่องมือการสื่อสารเหล่านี้มันมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่จะพิมพ์ไลน์หากันค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการอ่านไลน์ยาวๆ หรือว่าบางทีเราพิมพ์ไปเนี่ยเขาไม่รู้น้ำเสียงของเรา หรือว่าเขาอาจจะอ่านข้ามอ่านไม่ครบนะคะ มันทำให้การสื่อสารของเรานั้นเนี่ยผิดพลาดได้นะคะ ข้อนี้เนยคิดว่าเอาไปปรับใช้ได้ทั้งกับการทำงานเนาะ แล้วก็ในเรื่องของเรื่องส่วนตัวเลย สมมุติว่าเราคุยกับแฟนของเรา เราคุยกับเพื่อนของเรา บางทีเราพิมพ์ไปเพื่อนอาจจะไม่เข้าใจ เพื่อนอาจจะตีความผิด แล้วก็กลายเป็นผิดใจกันได้นะคะ แต่ถ้าสมมติเรามีปัญหากันแล้วเราโทรคุยกัน เรา conference call เรา video call หากันเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เห็นหน้าของเรานะคะ ได้คุยกับเราด้วยมองตากันอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะช่วยให้เกิดการ communication ที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ กับอันที่2นะคะ เนยชอบคำว่า simplicity ค่ะ คือลักษณะของการความง่ายๆนะคะ อย่างอันนี้เนยก็เอามาปรับใช้ได้เลยในของ Passion to Win ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากให้คนฟังของเราเนี่ยเขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะถ่ายทอด ดังนั้นเนยควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงคำพูดหรือว่าภาษาที่มันเข้าใจยากนะคะ สิ่งนี้เนยคิดว่าเนยจะเอาหลักการทำงานของอาจารย์เนี่ยมาปรับใช้ได้เลยก็คือเราจะพูดยังไงสื่อสารยังไงให้ลูกเพจของเรา ให้คนฟังของเราเนี่ยสามารถฟังแล้วเข้าใจได้ง่ายนะคะ นี่ก็เลยเป็นในหนึ่งใน challenge เนอะที่เนยคิดว่าเนยจะเอามาปรับใช้ได้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือ how to apply เนอะที่เนยบอกว่ามันจะเป็นกิมมิคของตัวพอดแคสต์นี้นะคะว่าเราจะเอาไปปรับใช้ได้ยังไง และเพื่อนๆล่ะคะ หลังจากที่ฟังเนยจบแล้วคิดว่าจะเอาตัว 12 Agile 12 Principle เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตได้ยังไง ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเนยหน่อยนะคะ และใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเนยจะมาแชร์ในเรื่องของตัว Shortcut MBA วิชาธุรกิจนอกห้องเรียนสรุปโดยครูเนย Passion to Win กันอีกนะคะ เพื่อนๆอยากรู้หัวข้อไหนนะคะ เกี่ยวกับวิชาธุรกิจนะคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเนยด้วยนะคะ วันนี้เนยไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ